สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ มาพี่น้อง กินข้าวกลางวันกันสี่โมงเย็น กินให้มัน กินให้มัน อ่ะ เสร็จเลย ตอนเย็นก็ไม่ต้องกินแล้วพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันนะคะ เจ๊ตุ่มจะจะนั่งให้มันไม่มีแสงเข้าด้านเนี้ย โอเคแล้วเนาะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวด้วยกัน ลาบหมูลาบหมูราดข้าวเลย อร่อยอร่อยค่ะ ลาบหมูราดข้าว ข้าวกลางวัน กินข้าวกลางวัน กินเสร็จไปรอบค่ำก็นอนแหละสองทุ่มค่อยกิน ถ้าหิวนะ ถ้าไม่หิวก็แล้วไป ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ กินข้าวด้วยกันค่ะลาบหมู ตุ่มราดข้าวเลยนะ อาหารจานเดียว อร่อยๆ ลาบหมูราดข้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ดูกล้วย กล้วยกับกล้วยก็มีนะ ข้างหลัง <laughs> ปลูกเองค่ะ ปลูกเอง โอ้ย ปลูกมันไม่ดกเลยได้ห้าหวี อร่อยๆนะคะ ลาบหมูราดข้าวอาหารจานเดียว ราดเลย กินง่ายๆ กินมันก็อร่อยนะพี่น้อง <laughs> กินก้มหน้าก้มตากินเลยพี่น้องอร่อย คุยไม่เป็นเนาะ กินกินก็ดูไปก่อนพี่น้อง <laughs> ลาบหมูอร่อยพี่น้อง อร่อยนะคะพี่น้องข้าวลาบหมู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love คอมเมนต์ค่ะ ขออนุญาตลงบัญชีค่ะ บ๊ายบายค่ะ